สำนักงานเศรษฐกิจการคลังมองแนวโน้มเศรษฐกิจไทยครึ่งปีหลังปรับตัวดีขึ้นหลังสถานการณ์ทางการเมืองคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี นายรังสรรค์ ศรีวรศาสตร์ ปลัดกระทรวงการคลังและนายกฤษดาจีนะวิจารณะผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังแถลงข่าวประมาณการเศรษฐกิจไทยณเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยคาดว่าเศรษฐกิจไทยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จะสามารถขยายตัวได้ร้อยละ สองจุดศูนย์ ลดลงจากการคาดการณ์เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาที่ร้อยละ สองจุดหก สาเหตุมาจากปัญหาทางการเมืองส่งผลให้อัตราการเจริญเติบโตในไตรมาสแรกของปีหดตัวลงมากกว่าที่คาดการไว้ นอกจากนี้สถานการณ์ทางการเมืองที่ยืดเยื้อยังส่งผลกระทบต่อระดับความเชื่อมั่นของผู้บริโภคและภาคธุรกิจในช่วงครึ่งปีแรก ขณะที่มูลค่าการส่งออกสินค้าทั้งปีคาดว่าจะขยายตัวที่ร้อยละ หนึ่งจุดห้า ด้านอัตราเงินเฟ้อทั่วไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คาดว่าจะปรับตัวสูงขึ้นจากปีก่อนหน้าเล็กน้อยมาอยู่ที่ร้อยละ สองจุดสี่ ตามแนวโน้มการทยอยปรับเพิ่มขึ้นของราคาต้นทุนวัตถุดิบที่ประสบปัญหาภัยแล้งและสินค้าที่ขาดแคลนวัตถุดิบโดยเฉพาะราคาอาหารสำเร็จรูปและบริการต่างๆซึ่งเริ่มทยอยปรับขึ้นราคา อย่างไรก็ตามในช่วงครึ่งปีหลังคาดว่าจากทิศทางที่ชัดเจนขึ้นของสถานการณ์ทางการเมืองจะส่งสัญญาณที่ดีต่อระดับความเชื่อมั่นของประชาชนและนักลงทุนตามนโยบายเร่งฟื้นฟูความเชื่อมั่นในเศรษฐกิจและการดำเนินมาตรการที่ให้ความช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน รวมถึงความชัดเจนในเรื่องของนโยบายส่งเสริมการลงทุนของภาครัฐรวมทั้งการเร่งรัดการใช้จ่ายภายใต้แผนการลงทุนภาครัฐซึ่งเดิมมีแนวโน้มล่าช้ากว่าแผนที่กำหนดพร้อมทั้งการเร่งกระบวนการจัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่จะเป็นแรงขับเคลื่อนหลักทำให้อุปสงค์ภายในประเทศขยายตัวได้ต่อเนื่อง